เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนญี่ปุ่นถึงอายุยืนยาวที่สุดในโลก เป็นที่การใช้ชีวิต อาหารการกินหรือสิ่งแวดล้อม คลิปนี้มีคำตอบ
Y WORLD
สาเหตุที่ทำให้คนญี่ปุ่นอายุยืน น่าจะมาจากหลายปัจจัยที่ประกอบเข้าด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินที่ดีต่อสุขภาพ อากาศที่ดี ระบบประกันสุขภาพที่ยอดเยี่ยม ไปจนถึงยีนของคนญี่ปุ่นเอง และอื่นๆ อีกมากมายด้วยกันครับ เมื่อดูจากข้อมูลล่าสุด และองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกันแล้ว ปัจจัยหลักส่วนหนึ่งที่ทำให้คนญี่ปุ่นอายุยืน น่าจะมาจากการให้ความสำคัญกับอาหารการกินครับ วิถีชีวิตที่กระฉับกระเฉงของผู้สูงอายุ และระบบประกันสุขภาพที่ทำให้ประชาชนเข้าถึงการรักษาพยาบาลอย่างมีคุณภาพ มาดูกันครับว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้างครับ ข้อที่ 1 เรื่องอาหารการกิน คนญี่ปุ่นนิยมรับประทานอาหารตามฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้หรืออาหารทะเล และให้ความสำคัญกับความสดใหม่ของอาหารอยู่สม่ำเสมอ ที่ผ่านมาจังหวัดโอกินาวะได้ชื่อมานานว่าเป็นจังหวัดที่มีคนอายุยืนยาวที่สุดในญี่ปุ่น โดยอายุขัยเฉลี่ยของผู้หญิงชาวโอกินาวะครองอันดับหนึ่งมาตลอดช่วง 30 ปี คือช่วงพศ 2518 จนถึงพศ 2548 ครับ จนถึงปัจจุบันนี้ก็หล่นมาอยู่ที่อันดับที่ 7 ส่วนผู้ชายชาวโอกินาวะก็ครองอันดับหนึ่งในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ตั้งแต่พศ 2523 จนถึง 2528 ปัจจุบันร่วงระนาวมาอยู่ในอันดับที่ 36 ครับ เขาว่าความเปลี่ยนแปลงทางด้านอาหารการกินของชาวโอกินาวะมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างยิ่ง โดยเฉพาะการบริโภคอาหารฝรั่งที่มีมากขึ้นหลังสงครามโลก โอกินาวะมีจำนวนร้านแฮมเบอร์เกอร์และร้านไก่ทอดต่อประชากร 100,000 คนมากที่สุดในญี่ปุ่น นอกจากนี้ยังมีการดื่มเหล้ามากขึ้นด้วย ส่งผลให้ชาวโอกินาวะมีค่าไขมันในร่างกายที่สูงที่สุดในญี่ปุ่นอยู่ในช่วงหนึ่งเลยทีเดียวครับ และข้อที่ 2 การใช้ชีวิตอย่างกระฉับกระเฉงของผู้สูงอายุในญี่ปุ่น ผู้สูงอายุชาวญี่ปุ่นจำนวนมากทำกิจกรรมสันทนาการ หรือมีงานอดิเรกเป็นเรื่องปกติ ขนาดในฟิตเนสช่วงวันธรรมดาก็ยังเต็มไปด้วยผู้สูงวัย แน่นอนว่าจังหวัดนางาโนะที่มาแรงเรื่องคนอายุยืนที่สุดในญี่ปุ่นก็ไม่พลาดเรื่องนี้เช่นกันครับ นอกจากจะปรับเรื่องอาหารการกินให้ดีขึ้นแล้ว ทางภาครัฐและภาคประชาชนก็ยังช่วยกันส่งเสริมให้คนออกกำลังกายมากขึ้นด้วยครับ และยังมีการแนะนำเส้นทางสำหรับคนเดินทางเท้ากว่า100เส้นทาง จัดกิจกรรมกลุ่มให้เดินไปด้วยกัน แม้กระทั่งในฤดูหนาวก็ยังมีประชาชนขยันเดินกันตามถนนหนทางสวนสาธารณะ และตามสถานที่เก่าแก่ในดาวทาวน์นอกจากได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพแล้ว ยังได้มีเพื่อนคุยได้รู้จักกันในชุมชนมากขึ้นด้วยครับ และยิ่งไปกว่านั้น จังหวัดนางาโนะยังมีผู้สูงอายุที่ยังคงทำงานมากที่สุดในญี่ปุ่นด้วย โดยมีผู้สูงอายุ1ใน 4 ที่ยังทำงานอยู่พอเกษียณจากบริษัทก็ออกมาทำไร่ทำสวนต่อด้วยครับ และข้อที่ 3 เรื่องสุขอนามัยที่ดีเลิศ ญี่ปุ่นขึ้นชื่อลือชาไปทั่วโลก เรื่องการรักษาความสะอาดไปหมดทุกหนทุกแห่งทั้งยังมีคุณภาพอากาศที่ดี ไม่มีรถควันดำแม่น้ำที่ไม่สกปรกเหม็นเน่า มีการปลูกฝังกันตั้งแต่เด็กๆ เรื่องความสะอาด เช่น ต้องล้างมือก่อนรับประทานอาหาร หรือกลับจากข้างนอกพอมาถึงบ้านก็ต้องล้างมือกลั้วคอ เพื่อป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย เป็นหวัดก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยเป็นต้นครับ และข้อที่ 4 ระบบประกันสุขภาพที่ทำให้ประชาชนเข้าถึงการแพทย์ที่เจริญ ระบบประกันสุขภาพในญี่ปุ่น ครอบคลุมประชาชนโดยเท่าเทียมกันครับ โดยมีค่าการรักษาและค่ายาที่ต่ำมาก คือจ่ายเพียงแค่ 30% เท่านั้นเอง แต่ต้องจ่ายค่าเบี้ยประกันทุกเดือนครับ มากน้อยแล้วแต่ฐานเงินเดือนของเรา รวมทั้งการแพทย์ที่เจริญก็ทำให้ประชาชนได้รับการรักษาอย่างมีคุณภาพด้วยครับ อีกทั้งญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับการป้องกันเชื้อโรคมาก เหตุผลหนึ่งก็เพราะว่าอยากให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดี จะได้ไม่ต้องเปลืองงบประมาณของประเทศชาติที่หมดไปกับค่ารักษาพยาบาล รัฐจึงมักจะส่งเสริมให้ประชาชนตรวจสุขภาพอยู่ทุกปีครับ อย่างที่ทำงานก็มีหมอมาตรวจสุขภาพฟรีถึงที่ทำงานทุกปี และได้รับจดหมายจากระบบประกันสุขภาพว่าสามารถตรวจมะเร็งบางชนิดได้ฟรีในช่วงเวลาใดและคลินิกใดได้บ้างครับ เชื่อว่าปัจจัยทั้งหมดที่กล่าวมานี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญต่อเบื้องหลังความอายุยืนของคนญี่ปุ่น ยิ่งชาวนางาโนะเดี๋ยวนี้สุขภาพดีดีจนกลายเป็นจังหวัดที่มีค่าใช้จ่ายด้านการรักษาพยาบาลต่อหัวต่ำที่สุดในญี่ปุ่นยังช่วยประหยัดงบประมาณของภาครัฐได้มากทีเดียวเลยล่ะครับ
Y WORLD.